กันไหมคะกุกกิ๊กใหญ่เนาะใหญ่ใหญ่เป็นสาวแท่ว่าใหญ่ผมงามเลยเดี๋ยวสวัสดีท่านผู้ชมยินดีดต้อนรับเข้าสู่ซองของกุ๊กกิ๊กซานนารังสารเดอ้อ มือนี้กุกกิกมาอยู่กับอู้้โอ้ยสภาพสภาพแบบน้โสมแหงตอนนี้เอ้อู้เข้ามาในบ้านเออู้เอาอันเนื้เนืองมาให้กุกกิ๊กเนาะท่านผู้ชมเอามาให้แม่จำปีกับแม่คูนกินแมนแล้วก็คืออันนี้เอ้อู้ปักมาได้สือให้เคียวยิ่งเขียวด้วยเอยิ่งเขียวดูใส่เต็มฟักเลยอ้้ มีแนวโน้มค่อนข้างที่จะเขี้ยวโตแล้วก็เจิงเหมือนที่คนเลยไอ้อู้กลับมาเตะสีเดินนี่นะกลับมาเตะเวียงจันทร์มาล้องสารมาเก็บเครื่องแล้วมืออื่นจะเคี่ยมเดินทางไปใสสมบูรณ์แล้วไปซับเนือไปใสสมบูรณ์แล้วซับเนือเลยก็อยากไปใสสมบูรณ์บ่งบอกเลยไอ้โต้ไหมเดี๋ยวกูกิ๊กจะมารีวิวรถไอ้โตยเนาะท่านผู้ชมไปมารีวิวรถโตโยยินดี้ อันนี้จะเป็นพี่โต้ยย้ยสบายดีนี่อันนี้ได้รถคู่ใจไหมแล้วมันบอกบักยยบักยอยบักยยบักยยนี่มีซื้อวานเด้อซื้อรถนะซื้อรถต้องการอย่างกีต้องการอย่างกันว่อันอันซื้อรถจักเออซื้อลุนรถจักเออเออย่อยซื้อยันนีต้องการเนียเบบ125 125เ125 เออะไรสอห้สีเทาเอกเอาสี่อเลยสีกลมเอาส,สีกลมก็ได้นกิ้งเนาะเอาไปสีกลมกลมหนึ่งบักซมบักซมหายังไงมันบอกหายละสาบสูตรละเออเออง่ายดีเลยอ,อ,อันนี้รถขันง่ายดีเนะา,าะเท่าเดิมราคาสือยูซีสิบล้านใส่ยนึงเอ้าอันนั้นผมซื้อเพราะนี้ยโดกวมีนาขอเจ้าซื้อขันนึงต่อแม่จะซื้อรถนี เบบไอคือบิ๊กนั่นแหละเออเออบิ๊กตัวซื้อนะบิ๊กนี่แหละลงลงลงของบิ๊กก็ได้สามสิบสองล้านเออแมนอันนี้เวบบหน่อยร้อยสิบอันนี้ร้อยสองห้ามึงลอ้อยอันเดียเลยมึงแต่เบบไอเบบไอร้อยสองห้าแต่ว่ามันกับมีแบบแตงว่าเสื่อมมันกับขี้ใหญ่ขึ้นไหมเนยใหญ่เลยรถคันนี้นะอันจำงวนเดบไบเถอะมีอันนี้อันนี้อันใส่กองหลังคือเก่าเอออันใส่กองหลังคือเก่าเออรีวิวรถ เอแต่กันทั้งข้างนี่ใส่กระเป๋ากระเป๋าทั้งสองข้างใส่กระเป๋ามันจะที่มีกล้องในกระเป๋าเนี่ยมันนี้กับซีโอกันทางไปกับบต้องใส่กระเป๋าเป้เลยเอออุตส่าห์นะอุตส่าห์ักกล้องนี่มานี่กัยังฟินมานี่เอาฟินมานี่ขึ้นหลังจากใส่กระเป๋าสองอันนี้แล้วกัหลังจากนั้นเนกกระซิมีพวกอันนี้เขาเอิญแคสสบาร์กันร่มอันนี้อ๋อใส่กะลมันกร่มกัิ้ม้กันร่มมีอันนี้อีก บอสไซบอสไซบอสไซจอกยังขี่บนเนอะอ่ะมีน้ำอยู่หัน่ะมีเหรออะไรอันั่นแม่นั่นเดี๋อันนันบีบติดแท็บติดแท็บอันนี้จะไม่นั่นนะมันจะมีเดะบอกไฟทังข้างในเบื้องนี่มันจะเป็นไฟอ่ะนะไฟ LED มันสีแจ้งตัวนี้ไว้ใช้กลางคืนขี่กันมาแบบนี้นะไปเดินทางตอนคืนที่จริงที่จริงสตาร์โรถมันกะมันกะมันกะแจ้งอแต่มันกะแจ้งบาพอนะอันนี้อันนี้เปิดอันนี้เปิดล้าง ตนี่อืแจ้งบอพอตต้องอันนี้ต้องไฟเซอร์มอ๊กโอ้ที่จริงคือนี่แจ้งขนาดนแม่นโอ้อันนี้ซื้อได้จากเดือนละเดือนไปเดือนไปกูอยากลองคลิปลองไหมลองยังเอาลองคลิวปอะมาลองคลิลองคี้เป็นเด้อเออมาลองลองลองมา อันจบอราวกี้ไปขี้บ้างบ่จะแหย่ขี้ครับเพียงเดียวเลยเออข้าเราแค่ซรอรถอยู่อ่ะพวกพวกอย่าเฮี้ยงใจเลยขี้เลยตายเล้วนยดน้อยเบึ้งมาด้ เ่ยังเท่เอ็อ่วันนี้เขาจะลองขับมึงกเดต้องยกเย้าพายกไงโอ้ยาขี้ย่าขี้ขี้นไอ้กิ้งไอ้กิ้ยังบอลลอนรถไปด้วยกันไหมคะกิ๊งใหญ่เนาะใหญ่ใหญ่เป็นสาวเท่าไงละใหญ่ผูงามเลยเดี๋ยวดิเดีไปรถกีลองทดลองขีรถตัวโยย นี่เป็นสาวเด็ดเด้อนี่ลองโค้งบ้างสภาพนี้เขาเห็นเลยตูดไปตูดมาตอนนั้นแม่ข่อยขี่โอ้ตายรถข่อยตายเลยเราจะอาคันนี้ไปแปลงร่างเ่อนพูดได้ท่านนะไปพูดอะไรเงียบลักษณะทั้งูปไอ้ตัวอ้หูเห็ดบ่ โอ้ขันนี้สิที่แข่งกันนั่นตงห่งแีข้ให้งหล่ะกันเล่นยูดได้ปานั้นหรอเปิดมื้สตาร์ได้เออเบันเออพ่หละับสะพัดื่มกนะไปกซิงซิงไปหุ่นซิงไปหุ่น เดี๋ยวเอียวลงก่อนอ่ะซิงมาดีโอ้เก่งขนาดเออไปซิงยกละนักแร้นคนนี้ไม่เคยลม <c oughs> นี่มาสัมภาษณ์เกอร์ก่อนสัมภาษณ์ไอไกอร์ไปโดนเริ่มลงเงี้วไปโดนแล้วหยุดก่อนยุดก่อน โอเคมาไปนี่ไปยืนทางนี้การพัฒนาเริ่มแค่วงโอเคเอาจอดก่อนเป็นไหนเกือไปโรงเรียนมาแล้ววะโดยไปเมื่อใดบอกว่าโดยบอกตรงใจเมื่อใดไปโรงเรียนเมื่อใดมาเมื่อวานนี่วะโดย

แป๊บน oh. wow. OK? uh, like you know, like ึงแป๊ึ่งจิ้งไปแป๊ึงจไปมอนว่วเบลกเงียนมืออ่นที่ไปอีกวะฮะมันไผ่ที่ไปทรงนีนาไปทรงไปทรงอีมันไผ่ที่ไปฮ้บอีกวะนี้นี่นาไปทรงมันไผ่ที่ไปหับนเลกไมี่นาไปหัาปต้นเลกกคือว่าให้เขาไปรับไปทรงเนี่ก็มีแล้วก็ไปเองตัวสงรับานไเก่งๆ สามปีแบบฮู้เรื่องทุกอย่างเลยว่าอันเดอยวฮู้เมื่อตอบแม่ตอบพอบบ่ออะไรเก่งสุดยอดเลยอย่างไหนกิ๊กเห็นรถไอ้ตัวขับนุ่มดีแหละนุ่ม <c oughs> โบนุ่มยังไหคฮะก็ดินมันข้องกันบอบกับไอ้บิ๊กเนาะจะของพ่อมๆกันอยู่ได้แต่ของบิ๊บกคืือมอมน,นีเการตอนมือปลาสุกมาไขปลาสุกปลาสุก ขึ้นขึนมาเลยอันนี้จะนั่งแวนนักซีอันนี้ก็เป็นรถของตัวย่อตนาทุกคนซื้อใหม่ถ้าทุกคนดูว่าคลิปของตัวย่อยคือเห็นรีวิวประมาณสิบกว่าหอบพี่จิ๋งขอยกล้อหาขอยกล้อเคยทำอีทุกี้เลยแม่นป่ะเคยนึกแตมาเบิร์เท่าไหร่กับแบบยกเต็มหมบเสืองอยโยกอุยกดีกว่าเสืองนี้กูกิกเป็นอย่างเดียอยู่อยู่บ้านเออพักพักเฮียนแล้ววะพักแล้วไปที่เท่าไรปีนี้ ทีซีโอ้พีซี่ีนักเรียนมีห้าคนนักเรียนมีห้าเพรดิโอ้บวกอ้พวกเก่งๆคุณอะอ่ายเนาบกเคยๆอ่ะนะเคยขึ้นไปหันบอกไปหานอกนอกอเราบ่เทืองขนาดมีป่ะขึ้นไปหัน่มันกนก็น็ันนงักมันมนันนกันมมันนมนมนมันนมนกมมนนมมน ม่อไปหานอมืออันนี่ลายบ่อไปเดียวลยคนึไปไปอีกบ่ไกมือไปอีกเนาะเอามื่อเดี๋ยวเจ้าไปุ่นอนี่ละให้กูหากัให้กูหาก็งออเดินทางค่ะิาน้องเวฟลอยนำล่างกันาะที่ผู้อยากออกเดินทางไปวะอยากอ่ะฮะอยากอย่างน้อย อ,อยากออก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 ไปไกลปะเนาะความคิดมันจะไกลเติมพอแล้วอยากไปใส่เอาอยากไปใส่มันก็ต้องมีความคิดเนาะตะก,กี้<น>หู้ซ<ห>ึก <ไง S 1> ว่าใหญ่ไ,ไรเหลาวะไรเหานี่วะอยากไปใส่สมุนบูรณ์ใส่สมุสมนระณ์นะเมื่อไหร่ได้ลอยเมื่อไหร่ลอยแม่แล้วก็ไป <c oughs> โอ้เดี๋ยวนี้พัฒนามีใส่ใส่คอใส่แค้นแว่นตุ้มหูแล้วตะกี้ตะกี้นะ ไฟนะอู๋นี่กะบว่ายอองเป็นทาไปเสร็จเลมันต้องมันต้องลักไปทฟยึดกับไปบางเบียงก่อนลักไปกับแ,กแรกๆนี่กะบถือแม่ดาเนี่ยนึงกะบเนี่นึงข <c oughs> น,น,นาดกัไปอีกวางเบียงห้องสองนี่บูดาละไปวกับกนะุ๊กกิ๊กกับยังน้อยอยู่ทุกคนยังต้องเียนหนังสืออยู่ปีหน,น้ามอซี่ป่ะนี่ปีหน้าหาัก,กเหียนมอซี่นึ่งแล้วกะโอ้ยเรต้องเป็นห่วงเแต่ว่าชิบเได้ไปเที่ยวนะคือแบบ เฮียนตั ăng, ้งใจเฮียนหนังสือก้อนแล้วก็มีเวลาว่างสมมุติเราพักสมมุติเออเฮ็ดเฮ็ดหน้าที่ตัวเองให้มันดีก้อนแล้วก็ยามยังสร้างยังซีกับบ้านยามพระองค์เฮียนยากไปเที่ยวบ้านตุญ่าไปถ่ายค้องถ่ายคลิปอัไรก็ไปแต่ว่าแบบไปอยังไกลๆก่ะยังบทันเป็นแต่ไปเที่ยวเพราะว่ายังเอาโตบรอดูสูงเหรอสูงกว่าลองมาดู เดี๋ยวนี้อู้ยังสูงกลัวอยู่หน่อยนึงไม่นี่ปีน้าไก่แล้วอีอกิ๊กจะ่ลยนี่กิ๊กต้องไปกกลัวแล้วกลัวปีน้าเดือนหน้าเออจระมันโอ้โหเดือนหน้าแม่ในอู้กันตะกี้อูกี้ยังเสียงอย่างค่อยอันต่อไปเฮ็ดคลิปพะนาดเออประมาณนี้แหละประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ตอนนี้แป๊บเดียวนอขึ้นนี้รับบอกให้ไวเริ่มมีผูเบามาจีบเรศเดี๋ยวนี้เนาะ เริ่มเริ่มมาเริ่มมาสมัครแกล้งใหม่ละพ่อเขาแกล้งกับเรได้แบคุยขนาดพ่อแม่ไปใส่แม่ไปขีดยางเรื่องบรรยากาศอ้อมข้างกันตอนนี้มีคือว้าเลยเนาะภูเขากินกันเริ่มเริ่มหายละเห็นยังธรรมชาติเอาขอไปยังไปกีดยางสิวะไปขีดตอนแรงนี่เขาได้ปะเรื่องเขากขึ้นตอนเศร้าบ่เป็นวะตอนเด็กก็ได้ป่ะ โอ้ห oh, okay, ักกระู้คิดว่าคิดอย่างต้องได้คิดตอนเซ้าอย่างเดียวในน้ำตีน้ำฝนมวยน้ำยางในน้ำฝนอเฟิ่นห่าวดีขนาดนั่งแดงเลยไ้ล่อดาเอยไปล้อมือเลยเดี๋ยวนี้พักองเฮียนตัวเดี๋ยวนี้ฟื้นคลองจำาม่ตาผาเสดหรอพี่ทำไมอู นั่งอย่หัไรฮอือโอ้โหอยู่บ้านทุกปีบ่คือทุกทปีปีนี้ฮันซีแบบเขาจะไปถางป่าภูฟางนั้นตะกี้มันภูฟางนั้นสีเขียวงามันามนี่แต่ว่าปีนี้แบบเขาจะไปถางแต่ว่ามันเป็นดินเชื่อสงวนนะแต่ว่ากับ,บงูแบบเขาไปถา,างในจังใดเงี้ยจังใดที่จริงอ่ะน,นะอูเนาะช่วงข่อยมาตะกี้เป็นช่วง,งย้ำขาจะเพ็ดน,นาเพ็ดนาเนะาะพิจนาแล้วแล้ว เด็ดาเราเไม่ใช่เบ็ดไปอนนั้นเนาะถ้าแบบน่าจะประมาณช่วงเดือนเดือนเจ็ดเดือนแปบอกเนาะไปมาตอนนั้นเนาะอก่มือแม่กวันเดือนแปดนบ่ดีกันไงเราเดี๋ยวนี้เข้าห้องยังละปอนงนเป็นอนองอไ้เส้นได้สี่สิบสบสีนักเรียนจะคนนักเรียนาาที่เดียคันท่าอ้คันท่าอ้อันคันท่าอ้อัน เหีืนปอนึงส้าสกับต่อ,อไอ้ลูไอ้ไอวะ่ะน่าจะแมนที่บอกโอ้ยอันนั้นดิแต่หูซึ่งาแต่ควาหูึ่งว่าต่อตหญ่กวอนอันอันนั้นเป็นลูกอุคมัมเหรอแมนอันนี้เป็นลูกอุกอนอันนี้อันนี้มัลน,น,นมลูกก่อนนะลูกลูกก่อนนะอุคัมอันนี้นี่ชื่อยังเกาะเมยา่าเมย่าอืมอยไได้ยัง

โจกทรอืมเออเนาะคันว่าน้ำึ้นหรอโบโจกทรายแสดงแสดงบนนี้โบมีทรายเลยเหมือนบอกละอันนะละบล็อกเลยเขาเจ้าอันยังโบทันมีคนเอาตีนี้เขาเจ้าสร้างแล้วโบมีบล็อกเพื่อเข้าเอานี้เด้ดสั่นอันนี้เขายังมหาสร้างอืมเสร็จโอ้มันมันอันนั้นวอกมันมีบล็อกใหญ่บล็อกน้อยป่ะเบอร์เบิ่งเบอร์เบอร์ในหึ่งราคาเท่าไหร่่ะเอออันนี้เด็ดบล็อกน้อยเด้บล็อกก้อนก็ราคาสองพันเจ็ด อืมอันอันนี้อันนี้นี่อันนี้เขาจะสั่างเราบ่ยังตียังอืมแต่ว่าขณนเขาจะสั่งก็เอานี่ไปขายก่อนมันบ่อืมอันนี้ก้อนห้าพันก็เลยหลุดละก้อนอะไรก้อนใหญ่เห็นป่า้ามังุองอันนี้คือสิบมังุองบ้านเนาะมันเดามันคือกกน้อยๆแต่ใบมันใหญ่ใหญ่แหละพุดนะแต่ก็ฟังหน้าเือนเอาดิกุ๊กเองไม่นะหรือว่อืมแต่มังคองยู่เือนนี่มีบ่ตอนนี้มังคองยู่เือน แ<น>ม่่บมีัน,นอึดเนาะอ,อย่างนี้อึดอึด,ดแล้วอันนี้เนี่โอ้อันนี้เป็นอันนาทานที่แทงว่ะเลยจังได๋แท่งน้ำซางหรือว่าแท่งห้องน้ำม,มันเป็นอันนั้นปะเป็นอันน่ะมองเขาเจ้าเป็นแบบอ่ะน,นี่อืมหรือมือละอ่านซ่องอ่านก็บ่เคยเฮ็ดเนาะน้ำบอ่อนี่ปิดตายเลยเนาะไข่ปลได้เลยเนาะโอ้ บักอะผักอันนี้มันก็ยังออกกี่ตัวนี่เขาเจ้ามาถึงน้ำฝนแล้วมันตายตัอมันเน่ามันบอกมันเน่ามันบอกนี่ผักอันนี้ผักอันาหอมลาบเนาะจริงนอกพูน่ะไอ้บอกไรไหลอันนี้เม่ยง้ากระตัดมันออกตัดไปขายปะบ่มันเข้าโบซ่างแล้วมันแก่แล้วตัดทิ้งอืมเอาไปขายโบมีคนซื้อปะอืมมันไล่ตลาดมันตลาดอ้านอะติโต้สวนส่วนก็มีผักหลายอยู่ด้เนาะพูน ต้นอะไรเนี่ยเป็นผัยเป็นผัยเป็นคนปลูกต้นนี้ใหญ่ขั่นฮะแม่เป็นคนปลูกเอาเอาไว้ที่อยังไอ้นี่วะอืมเอาเอาไว้จักจีนแหละเอาไว้ให้เด่นั้นก็จะเอาดอกเป็นตัวแม่เม่ก็ไปต้มลดทุ่นต้มลดทุ่นเออ่าลงจากโลละลงโลนึงนี่อันนี้เป็นสวนผักหลังมืดเลย เออมะเขือเอาอะไรก็เก็บไปจี้ไหมอู๋เก็บเอาไหมเก็บไปตำแจ้าได้ปุดูนี่ดูใหญ่ๆนี่เอาตัวนี่โอ้ยวอมันละก็ยากเลยเราไปเอาไปตำแจ้าจักซี่หามากดูโอ้บอกไหลไหลอยู่ไหลอยู่นี่ซ้ำมาได้มาปิดเลยนี่อ๋อจะคือบุดิศออกก่อนมันนำเอามันออกเองมันบวอเองเนะอู๋บิดมัน เอารถนี่ยยูมันเลยหน่อยใหญ่เลยอูคำเลยอูคำลูกหมูเคยเอออูต้องเอือนเมอูคำเอื่นเอื่นเอ้ยโบได้ต้องเอือนเมเข้าใจเอื่นเื้อยดีแล้วลูกตอนได้เอือนเมอูคำเออตัวหมอบไงไงเมอูวันนี้นะโบเอื่นโบเอื่นโบเอื่นเอื้อยเด้ออายุ เนาคำเนาะบือนบ้านน้ำตาบะไเนาะอ่าถีดอกไปแวนน่บาะงนไปยางละนี่นึ่งนองพ่อาอ้น้องพอ่แม่่องนนะยเอาพกอันเี่ U พูดเมา เป็นพี่น้องกันอ๋อบูไม้กันผัวของหนิบ่อันนี่มาจที่นาบุญไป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 ยางเลา่บึงน้ำหน่อยนึงไปน้องน้องเพาะกิ๊กอันคนซื้อนี่อายุสามขวบเองแหละอือหือนุ่เสื้อแบบสิเอ็ดจีนหนึ่งคะโอ้บุญแดงยางเลาะครับอันนายแค่มู่บ้านนี่ดุดเลยปะอืมอากาศดีดีเห็นนะนาพวกต้นมะพร้าวอย่างนี้โอ้คักสุดเลยทุกคนเนาะทางทิ้งนี้จะมีวิวภูผา ทางลุงก็สิมีวิวสายน้ำนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่น้ำซานค่อนข้างว่าขึ้นแล้วนะทุกคนเนาะบ่อนั่นละมันแดงละนี่นักเลงนี่มันอากาศมุมนี้นี่งามๆทุกคนเห็นบอกตอนนี้นี่บรรยากาศสุดยอดเนาะโอเคเนาะกิ๊กไปอันนี้มันยางเลาะลิ้นนิดนึงเอามาเคลือนนิดนึงรีวิวรถนิดนึงเนาะก็โอเคอยูอะแนเนาะ อ่ะอ่ะบง่บงบงตายตาย,ตายจอย <laughs> <laughs> ดับชีวิตดับจอยเลย <laughs> มาถ้าผู้ชมคลิปนี้ค่ะจะขอตลาไปก่อนเนอะถ้าใครมากคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ share, กดแชร์กดซับสไคร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องกุ๊กกี้ีให้คลิปต่อไปเนอะสำหรับคลิปนี้ก่ะสบายดีและ <laughs> สวัสดีบ๊ายบาย,บาย bye. เจอกันคลิปหน้าเดอ้อ